สวัสดียามเย็นๆนะครับเพื่อนๆขณะนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วครับใกล้ๆหกโมงเย็นเดี๋ยวนี้พระอาทิตย์ก็ เรียกว่าตกไวมากเลยพระอาทิตย์อยู่ด้านนู้นนะฮะ อากาศก็เย็นปากแตกหมดแล้วไม่ได้โดนต่อยนะ โอเคครับอันนี้ก็นี่ถ้วยสองลิตรครึ่งครับต้องใช้สอง สองถ้วยนะครับเพราะว่ามันเต็มอันนี้ นะ ตะขานี่บะละ อปิขวขว
တခါ ဒီမှာလာ
อ่าคนงานบอกว่า อ่าเกือบเกือบเต็มสองลิตรครึ่ง <laughs> แต่ว่า มันยีเมีย
อืมများတယ်
ยีตะเวะ
အဲရေနေတယ်ဒီလောက်
ฮะ
ရေနေတယ်
อ๋อยีน้ำยีคือน้ำนะน้ำก็ไม่เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ได้เป็น เรียกว่าเป็นขวดต้นลูกบาอ๋อใช่เลย ไม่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 เอาอ่ะยีนั่นนะที่เนี้ยลาบาลาบา
လောပါ ဖြောက်ဖြောက်ထုတ် လား
อ่ะ อ่ะเพียวเพียว ดูดิ ให้เขาเอาออกมานะ แค่ละ
อืม
โอ้เขาก็นี่บานาคา
လေးက
ก็คนงานบอกว่าเจาะไปสี่ครั้งครั้งละราคานี่นลิตร
อืม
ก็คือ <laughs> ไม่น่าเชื่อนะครับ <laughs> ครั้งละสองลิตรแต่ทำไมมันได้ประมาณบรรณกิโล เจาะ
တကီလိုကျော်တော့
อ่าประมาณ เหลือเนื้อยางประมาณหนึ่งกิโลก็แสดงว่าน้ำมันออกครึ่งๆนะครับอันนี้คืออ่าเรียกว่าใส่ ใส่อาชะ พรุ่งนี้จะเอาขายแล้วนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าใส่ใส่กระเป๋าใหม่นะเดี๋ยวรอเติมเอทิลีนพรุ่งนี้นะ อันนี้ก็ต้นใหญ่มากเลยนะนี่เรา อันนี้มันก็จะแตกนิดนึงนะครับ <laughs> ไม่มีอันตรายฮะดูนะครับ นี่ผมบอกได้เลย พอออกมาใหม่นี่ผัดเรียบร้อย มีเห็ดด้วย อันนี้ก็จะเหมือนเดิมนะทุกประการ หมดเข้าไปนิดหน่อย โอ้ บ้า ดีบ้าบโล
ပိုက် ပိုက်ပိုက်ဖြုတ်တာလေခွဲရတော့ ပိုက်ဖြုတ်လိုက်သူကနည်းနည်း စီးကြ
อ๋อ ก็บอกว่าหลังจากที่ดึงไปก็คือหลอดออกแล้วมันก็เลยไหลลงมานี่เสียดายเนี่ยเมียนะเนี่ย เออ
ဒီနေ့ဒီမှာထားလို့မရဘူးလေမနေ့ကည ရုပ်မယ်ဆိုတော့
อืม อืม
ခံရလို့မရတော့ဘူးခကြောင့်
นี่ต้องใช้สามถ้วยเลยดูสิ พูดถึงมันน่ารวยนะแต่ทำไมมันไม่แสดงว่าน้ำมันเยอะนะครับ ก็ต้องหาวิธีเนาะ ต้นนี้ต้นใหญ่มากเลย ก็ หลายๆต้นก็ออกดีนะครับเพื่อนๆก็ เป็นวิธีหนึ่งนะครับสำหรับเป็นทางเลือกนะครับที่ในการบริหารจัดการ อันนี้ก็ออกน้อยหน่อย <laughs> ใบแทบไม่มีมันก็ไม่ออกนะครับ คือการที่น้ำยางจะออกดีมันก็ต้องมีใบเยอะนะครับ โอ้อันนี้ต้องตัดโอ้มาตัดด้วย
အာ
ครบเนี่ยมันครบได้ไง เห็นไหมน่ะ ก็ส่วนนี้ก็ค่อนข้างลดนี่นะครับแต่ว่าจริงๆเราตัดไปหนึ่งรอบแล้ว โอเคครับสวัสดีครับ